สวัสดีครับ ผมอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ พังสมหญิงพังส้มโอนะครับ วันนี้มาดูนะครับที่อยู่ที่กินนะครับ น้องสมหญิงกับพี่ส้มโอนะครับ วันนี้มาเตรียมนะครับ มาเตรียมอาหารนะครับ ให้กับน้องตอนเย็นนะครับน้องสองเชือกของเราเนาะ นะครับ ก็จะมีนะครับ ผมกิ่งขนุนนะครับ ต้นขนุนเนาะนะครับ ผมแล้วก็หญ้าเนเปียนะครับ ผมแล้วก็ มีสับปะรดด้วยนะครับ ผมมีสับปะรดนะครับ ใบสับปะรดให้กับน้องช้างของเรานะครับ ในตอนเย็นนะครับ ผมพ่อควานนะครับ ก็ได้เตรียมอาหารนะครับ จัดไว้อาหารในวันนี้นะครับ ผมนี่ <coughs> มีขนุนนะครับ นี่นะครับ ของชอบแล้วครับ ผมของทางสองเชือกเลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับ ขนุนนะครับ ขนุนสุกนะครับ โอ้ยังเหนื่อยนะครับ เพราะว่าไปฟันกิ่งขนุนนะครับ ต้นขนุนนะครับเพื่อนบ้านนะครับ ก็เมื่อวาน ลมนะครับ ลมมานะครับ ก็ได้มีหักลงนะครับพ่อควานก็ เพื่อนบ้านให้ไปฟันเอาเนาะนะครับ ก็เลยพ่อควานนะครับ ก็ได้ไปฟันนะครับ ต้นขนุนนะครับ มาให้กับสองเชือกของเรานะครับ <coughs> ตอนเช้านะครับ ก็ทำความสะอาดเสร็จนะครับ พื้นที่นะครับของพี่ส้มโอนะครับ นี่นะครับ พื้นที่นะครับของพี่ส้มโอของเรานะครับ นี่พี่ส้มโอก็จะนอน เอียงข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพิงนะครับ กับกองหินตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับที่อยู่ที่กินนะครับ ของน้องนะครับ น้องส้มโอนะครับ พี่ส้มโอนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับน้องของน้องสมหญิงเรานะครับ นี่ <laughs> โอ้เป็นบ่อมากแล้วนะครับ น้องสมหญิงเราเล่นนะครับเนี่ย นะครับ เป็นที่อยู่ที่กินนะครับ ของน้องสองเชือกของเรานะครับ ตอนเย็นนะครับพ่อควานนะครับ ก็จะเตรียมอาหารนะครับ ไว้ให้กับน้องสองเชือกนะครับ นี่ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ผมเป็นหญ้าเนเปียเนาะนะครับ ผมที่เพื่อนนะครับ ผมนะครับ ให้ไปตัดเอานะครับ ผมนะครับ อยู่ประมาณนะครับ ไร่กว่าๆนะครับ เขาจะปลูกใหม่นะครับ ก็ได้แบ่งให้ พ่อควานนะครับ ให้กับผมเนาะนะครับ ไปฟันเอานะครับ มาให้กับน้องสองเชือกได้กินนะครับวันนี้ก็มีกินแล้วนะครับ ผมเมื่อวานนะครับตอนเช้านะครับ ก็ได้ไป นี่นะครับ กองนี้นะครับ ผมนะครับ แล้วก็ในรถเข็นคันนี้นะครับพ่อควานครับได้ไปเอาสองเที่ยวเนาะ นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ2เที่ยวนะครับ ผมที่ เพื่อนนะครับ ให้ไปตัดมาให้กับน้องสมหญิงกับพี่ส้มโอนะครับ นี่ก็เป็นขนุนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องสมหญิงนะครับ อยู่ข้างล่างเนาะ นะครับ อาหารเย็นนะครับสำหรับน้องสองเชือกของเรานะครับ อาหารเย็นนะครับสำหรับน้องสองเชือกของเราเดี๋ยวพาไปดูนะครับน้อง สมหญิงนะครับ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นี่เป็นอาหารเย็นนะครับ ส่วนอาหารพ่อควานนะครับ ตอนเย็นนะครับ <laughs> วันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมพ่อควานนะครับ ก็จะชอบนะครับ ทอดไข่นะครับ กับ ผัดปลากระป๋องนะครับ โอ้ของชอบมากเลยนะครับ อร่อยนะครับ <laughs> เนื้อหมูนะครับ รอให้มีคะแนนนะครับคอยซื้อกินนะครับ กินแบบนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ให้น้องช้างสองเชือกได้กินก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้องสมหญิงนะครับ เราจะเอา ขนุนนะครับ ให้กับน้องนะครับ เดี๋ยวไปเลยนะครับไปเลย เดินไปหาสมหญิงนะครับ น้องสมหญิงของเรานะครับ วันนี้ออกมาข้างนอกนะครับ <laughs> ออกมาอยู่นะครับ ติดกับทุ่งนานะครับ หลังหมู่บ้านนะครับ หลังหมู่บ้านของเรานะครับ พ่อควานนะครับ ได้ต้นขนุนนะครับ โอ้ขนุนนะครับ ลูกขนุนนะครับ ให้น้องเนาะนะครับ นี่ก็จะเป็นนา นะครับ ของหมู่บ้านเรานะครับ นี่ว่าจะเขียวกระจี้นะครับ ยามเย็นๆนะครับ โอ้ ต้นข้าวไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีแต่ <laughs> หญ้านะครับนี่เต็มเลยนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวเดินไปหาน้องสมหญิงนะครับพ่อควานนะครับ ผูกให้กินไม้ไผ่อยู่นะครับ โอ้ อยู่ไหนเนาะนี่ มาแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับนี่ โอ้มากินไม้ไผ่อยู่ตรงนี้เอง ตามหาตั้งนานนะครับ ไม่เจอ สาวน้อยทองแก่นะครับ ก็ไม่เกินอีก ประมาณ60 วันนะครับ60 วันนะครับ โอ้เยี่ยวหยอดอีกแล้วนี่นะครับ ผมนูน นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเยี่ยวหยอดอีกแล้วนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เริ่มมาแล้วนะครับ ผม ก็เริ่มวันนี้นะครับ น้องนะครับเด่น หลายครั้งมากเลยนะครับ วันนี้ 4-5 ครั้งนะครับ ผมนะครับ ที่พ่อควานนะครับ พาเดินนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ให้น้องมาอยู่นะครับ กินไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ผม สำหรับตอนเย็นนะครับ ก็เตรียมอาหารไว้ให้กับน้องแล้วเนาะนะครับ ผม <laughs> กินแบบอร่อยเลยนะครับผมนะครับ น้องสองเชือกของเรานะครับ ส่วนฟันก็กินแบบอร่อยเหมือนกันนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ สมหญิง ว่ายังไงลูก สวัสดีแม่แม่ FC หน่อยเร็ว เสียงหน่อยลูก เสียงหน่อย ขอบคุณค่ะดังๆ อีก โอเค หิวไหม เอาขนุนไหม เอา โอ้ เอา หวานไหมขนุนนี่ โอ้ เคยกินแล้วบ่ บอกว่าหวาน โอ้ เคยกินแล้ว โอ้โห ทำไมถึงรู้ เคยกินแล้ว โอ้ ใส่ปากเลยครับนี่ คำเดียวเลยครับ แม่แม่ FC นะครับ โอ้ กินแบบอร่อยเลยนะครับเนี่ย ยังไงเนาะ คือกินแบบอร่อยจัง เดี๋ยวตอนเย็นมีอีก ตอนเย็นมีอีก กินแบบอร่อยเลย ตอนเย็นนะ มีเพื่อนให้หญ้าเนเปียอีกสองคัน เรากินแบบสนุกเลย สองเชือกเรากับพี่ส้มโอ เอาอีกบ่ เอาอีกไหม โอเค ดูปาก โอ้ คำเดียวเลย <laughs> ขอบคุณค่าก่อน อาปากบนสูง เดี๋ยวป้อนใส่ปาก เอาไหม เอาไหมนี่ เอาหรือไม่เอา เอา โอเค บนสูง บนสูง บน บนสูง บนสูง บน บน นี่ กินแบบอร่อยเลย น้องสมหญิงเรานะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันเนาะนะครับ เพราะ <laughs> นี่ครับ แม่แม่ FC นะครับ มากินไม้ไผ่อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างหมู่บ้านเนาะ อยู่ติดกับทุ่งนานะครับผม วันนี้ก็เตรียมอาหารไว้แล้วนะครับผมนะครับ ให้ดูนะครับ ที่อยู่ที่กินนะครับ บ้านของน้องนะครับ น้องสมหญิงของเราเนาะ กับพี่ส้มโอนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่ได้เอาทรายลงเนาะนะครับ เพราะว่าน้องยังไม่ได้คลอดนะครับ เพราะว่าไม่มีคะแนนด้วยเนาะนะครับ เพราะว่า ควานๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ได้มีประสบการณ์นะครับ บอกว่าเอาทรายลงนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่มีคะแนนนะครับ ผมที่จะลงทรายนะครับ ไว้ให้กับน้องเนาะ ก็ยังเหลืออีกนะครับ อีก2 เดือนนะครับ ก็ยังเหลืออีก2 เดือนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะไลฟ์สดอีกเนาะนะครับ ผมป้อนอาหารช้างออนไลน์นะครับ <laughs> เมื่อวานนะครับก็ไม่ได้เนาะนะครับ ได้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะนะครับ ผมเมื่อวานอยู่ที่600คะแนนนะครับ <laughs> นะครับ อยู่ได้อยู่ที่600คะแนนนะครับ ค่าอาหารพอดีเนาะนะครับ เราไปสั่งอาหารมานะครับ500คะแนนนะครับ ได้ทุนนะครับ ผมนะครับ คุณแม่ท่านได้อุดหนุนมาเนาะนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะนะครับ ท่านได้อุดหนุนมาเนาะนะครับ วันนี้ก็พ่อควานนะครับ ก็มาถ่ายคลิปนะครับ ให้ดูให้แม่แม่ FC ดูนะครับที่อยู่ที่กินนะครับ น้องสองเชือกของเราเนาะนะครับ มาดูอาการนะครับ น้องสมหญิงนะครับ เมื่อกี้ก็ดิ้นนะครับ ผมเมื่อกี้ดิ้นนะครับ น้องอยู่ข้างใน <laughs> ดิ้นนะครับ นี่กินแบบอร่อยเลยนะครับ ไม้ไผ่นะครับ นานๆได้กินทีนะครับ ส่วนพี่ส้มโอนะครับ ผมอยู่น้ำมูลนะครับพ่อควานนะครับ ก็เอาไปไว้ที่น้ำมูลนะครับ3 วันแล้วนะครับพาน้องไปเล่นน้ำนะครับ เล่นสปาโคลนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ พ่อควานก็จะไปเอานะครับพี่ส้มโอนะครับมากลับมาบ้านเนาะนะครับ พรุ่งนี้ก็จะพานะครับ น้องสมหญิงเดินออกกำลังกายนะครับ ว่าจะไปน้ำมูลเนาะนะครับ ไปขัดถูชีวิวันหน่อย ขัดขี้ไคลนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายหลายวันเนาะนะครับ ผมแม่แม่ FC นะครับ เราต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีคนติดตาม เพราะว่านะครับพ่อควานนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ก็ยังไม่มีคนติดตามเยอะเนาะนะครับ โอ้กินแบบอร่อยเลยนะครับ ตอนเย็นก็อร่อยอีกนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับสองเชือกของเราเนาะนะครับพ่อควานก็อร่อยเหมือนกันวันนี้นะครับ <laughs> วันนี้นะหิวปลากระป๋องผัดอร่อยมากเลย เมื่อวานก็กินเนาะนะครับย้ำเมื่อวานย้ำปลากระป๋องวันนี้จะให้ผัดนะครับ โอ้ นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปหน้าให้ดูนะครับ โทรหาโทรศัพท์ดีๆก่อนเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้เท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ผมและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ เข้ารับชมนะครับ จากคลิปนะครับต่างช่องพังสมหญิงกับพังส้มโอเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม